มาฮอดเถียงสาวจิ๋วแล้วพี่น้อง มาฮอดนี่แหละกลิ่นหอมโลด ไผเว้าขวัญฉัน
ว่าเขาจะของแข็งไปตีเขา เอาแข็งไปตีแข็งแข็งเขา
ได้ยินไผเว้าขวัญ
ลูกตีบ่ได้เฮ็ดเขา
ลักมาเนาะ จะได้ยินไผเว้าขวัญ
กำลังเว้า
แล้วแหละ
อันเด้
บ่เท่านี้ บ่ นึกว่าลวงว่าหลาย
ก็บ่ได้หลายเด้
แต่นี่ฮอดมื้อแลงพู้นแหละว่ะ
อ้าว
คิดว่า
คิดว่า
พูดเด้ พูดคั่วเด้
พูดคั่วเด้ เอิ้นมาพูดคั่วตะบาง
คั่วกะสองตอน
สองตอนก็เอา พอได้ค่าย่างมา ตอนน้อยๆ โอ้ กินมันเบิดซะ
มา
ฮะ ห้วย มาฮอดก็เอาแหละ เออ
ยินข่าวว่าทางนี้ได้พูดคั่ว ปฏิเสียใจ
เออ
ไป
ก็นำมาแหละ
น้อยหนึ่งก็มานำกันเลย
เว้าเดี๋ยวนี้บ่ว่าเอาลง
เอาลงหั่นแหละนี่ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ ขูดหนัง หนังหมู มันได้นี่นั่น บ่ไปนำเฮา เฮาก็ไป
เออ
หลายๆ หนึ่ง
เราไปนำ เราก็ไปซื้อเอง
ว่าอยากไป ไป
ได้ส่งได้เสียเรา เอาบ่ไปได้เฮา
โอ้ย มันห้ามกว่านี้มื้อนี้ ตอนนี้
เฮาจ้าง
ห้ามกว่านี้
เบิ่งงัวเบิ่งหม้อเฮาก็ยังลบ
เออ ตลาดบ้านเฮาเด้
บ่
ราคา
โอ้
เดียวกันนะเอ้ย อยู่บ้านเฮาเนี่ยเดียวกัน
แต่เฮาซื้อหลายแนวคือ
เราซื้อเองนะ เราจ้างมาจงลงเราเด้ เราใส่
กับช่องแพง เคยไปถามแพง
แพงเนาะ
อันเดียวกัน
ไปเดียวกันแพง ไปตะกี้ก็แพง จังบ่ซื้ออะไรว่าบ้านเฮาถืกกว่า
เฮาซื้อแต่น้ำเบียร์นั่นแหละ
ซื้อน้ำเบียร์ ถ้าซื้อน้ำเอ็มน่ะถืก แม่ น้ำเอ็มน่ะถืก มันมากองมาเด้นะถืกนะ กองขายน่ะถืก
ก็ไปถิ่มที่ขึ้นนั่นมาก็ยัง วันอาทิตย์ อันอาทิตย์ แม่เอาแฟน
เออ เงินเลยเนาะ
เงินก็ได้ บ้านก็ไป
เพิ่งบ่ได้ก็อยากสิพาปูกถั่วดินน่ะบ่
เอ้า เขาใส่แล้วนะ เฮ้ย เรื่องตัวนี้เขาเกลี้ยงเด้
เบิดตัวเกลี้ยงเนาะ ว่าเพิ่นบ้านหมูมันเบิดตัวเกลี้ยง ตะกี้ว่าสิเฮ็ดสิบผู้ มันเฮ็ด
20 ผู้แล้วก็หมู
ไอ้มันมีคนเนี่ยแหละ มันจะกินแซ่บ
20 ผู้
เจ้าอันนั้นเจ้ามา
เออ เจ้ามา บ่
เงินเบานี่ เงินเบาเนี่ยเกาะบาลำพร บาลำพรละโอนให้เขาแล้ว เก็บไปบาลำพร น้องนะ แล้วจิ้ว จิ้วว่าน้องนางบุญ
ล้านปลาย
เกือบ 2 ล้าน ล้าน 9 แสน
บ่ได้ถือ
เออ เกือบ 2 ล้าน
เอามาเห็ด
ว่ามันกับตัวเรานั่นก็
เฮ้ยผมมีแนวถือนะ
นี่พวกนี้ถือมันพวกมันอะไร
มันมีถือ ใครเหรอว่าเรายังมาเฮาได้กิน เฮาบ่ได้กินจักเถื่ออยู่เอาเรา
หมูป่า
เขาได้เคยกินเทื่อนึง
บ่เคยเห็นจักเถื่อ
เออปนากับบ่เคยเดิน
นะเคย
เออบ่เคยกินบ่เห็นแล้วก็
กับบ่เคยได้
อันแจ๊กจะบางแล้วเอามาแต่ที่ใด
อยากนั่น
ใครแหละขายเป็นพูดนี่
เอออันนี้พ่อจ้ะ
เพิ่นก็มาหย่ำหนังมันแหละแขว
โอ้ยบ่ยำได้ต้มเปื่อยเอา
เออคือหยา
นายำจุดเตียวฮักบ่
แขว
ยอดดังมันน่ะ
จนนั่น
ฮะ
เราเคยกินแล้วลาบหมูป่า
เลย
เป็นอะไร
เป็นจังได ยำน้ำมัน เหนียวเลย
เหนียวหยาบ
ที่ต้ม ที่ต้มเปื่อยมันก็จังเฮ็ดลาบเป็น
ลาบเอ้ามันหมอหมูป่าเนี่ย
น่ะมันแต่
ลาบ
ลาบแต่หอมหลาย
เอามาให้พ่อใหญ่ทอนกับสองตอนน้อย
ลกหมายมันเลยให้เก่าเลย
ปันกันที่
อืม
ตัวเองว่าได้จะเอาทองปรุงถึงเรื่องเขาก็นั่นได้คนเป็น
คือบ่สองถุง จะเริ่มไปแถวนี้ปลูก กินทีละหน่อยแล้วเนาะกินทีละหน่อยได้แม่ตัว กินทีละหน่อยเลย
หาเรื่องหาเรื่องได้หาจ่าย
อัดแล้วถูกหรือบ่ได้อัดบ่
บ่ได้อัดอึดของมันแล้วสิไปกินบ่ได้ ซื้อ
เมื่อคืนนี่ไผต้มหวานยายบ่เพิ่นเอาว่าต้มหวานมาแซ่บหวานแท้ๆ
ก็พอ เออ เอาปื้อ
อันนี้ก็ยังที่ต้มหวานมันแก้วบ่มาแรงนี่มันแก้วสามหัวค่ะ
ต้มแซ่บหวานกระดกเรีย
ซื้อกล่อง
จะไปเป็นคนปรุงอีแม่หรือปื้อนี่
ซื้อกะทิกล่องหนึ่งพวกมันต้มหวาน
ยายแก่แล้วเอามาให้เมื่อคืนนี่
พอดีสิต้มกินมื้อยังคืนนี่ก็ทอดกินคืนนี่
โต๊ะ ไปหานาวี
ต้มยังก็
โอ้สิไปหาผักหน้าเบียร์
ไปหาหน้าเบียด
เออ
ก็บ่ได้ต้ม
แล้วตก
ไปต้มตอนใด
มื้อใหม่จะสิต้มซื้อกะทิไว้ต้มกินแล้วหวานกินในตัวมันกำลังหน่วยหนึ่งแล้วต้มหวานมัน
ตกเวลาใด
ตุ
ไปโทรมาเดี๋ยวสู นี่ใหม่
โอ้ยอยู่
ก็ดีแหละ
บอกมาแน่ หน้าเขามาน้ำ ตุ่มสบี กินได้ใช้ยังไม่เข้าเด้
แซ่บหามันดื้อดื้อมาโน่ ม้วนบันไดก็
อืมเอาหน่อยพิเศษ
นอนใส่ยา
มันไข่บ่ลงตัวเองต่างแม่เบียร์ไข่คาน
หน้าแดง
เอาบิดานมันขึ้น
กูบอกอยู่กูว่าจะว่าคอเนาะชูเป็นอันนี้
มันกินนมบ่ได้
กูเห็นบอกกินได้อยู่
เอาเวลามัน
แม่มันเอากินนมบ่ได้
กินนม ไผจิ๋ว ฮะ เออเคยโตแล้วก็อยากแม่นกวม
ตาดเอ้า ควร ตาดส่ง
น้ำเบียมันแม่มันมาเอาเขามันไปอยู่บ่
ไปหา อัน แนวลก
แน่
บนผุดได้มาอยู่
แน่เนาะ
มันให้มันสั่งเนาะ
ไปปั่นมันจะเฮ็ดไปเฮ็ดมัน
เออแล้วแต่ใครอยากกินคนก็เฮ็ดเอา
บ่แม่นความไปก็เฮ็ดไปเฮ็ดมัน แม่น เนาะ
ชีวิตตัวคน
สิได้เพ้อ
แม่ แม่ไม่ว่าคือกูบังตัวไหน
พื้นนะ
นะ
เรื่องแม่ไม่คือ
พื้นนะผู้ใดไปเอาแต่เฮิงผู้ใด
ใช่พี่ก็ใช่น้อง
คือกูเบิ่งว่า
เอาอยู่หน้าแม่ใหญ่ติ้ม
เอามาแล้วตับบ่ได้เฮา
เดียวนี่แห่งบุตหน้าแถวบ่ได้ว่าเขาว่าหน้าแถวผู้ชาย
เออไปเอาใหม่บ่อยนะ
เอาใหม่ๆมันหนังมีเวลาไปเอาดอก ไม่ว่าเราไปเที่ยว
เบิดได้บักผัก
หน้าเบี้ยบ่ไป
เบิดแล้วได้ยังอันเด้อ
ทั้งหมดยังบ่ได้
เออเฮาว่าสิแกง
เออมันเก่ง
นั่นแหละกินเลยนะ
ใหญ่ปีแล้วว่า
เออไข่เจ้าจิ้วเอามาแล้วหน่วยหนึ่งมีสองหน่วย
บ่ของแม่พ่อใหญ่ตีนั่นมา
กูระดับ
เลี้ยงบักผักเลี้ยงระบอก
ระดับ
เจ้าจิ้วเอามาแล้วเด้
เออของแม่
จิ้วเอาแนวเดี๋ยวจิ้ว
เอาแล้วไว้
ลำไร
กูเดี๋ยวแนวผักนะกูสิปลูกให้นะ
มาแต่บ้านอันนั้นผู้ใด
กินแล้วเอาแนวให้กูแน่กูสิปลูกให้นะ
บัดกินละผ้าให้แม่ใหญ่หน้าน้ำแน่
เลี้ยงยาก
คนละครึ่ง
เลี้ยง
กูสิเอาอันในมันได้กูนะ
เลือกกินเราอยากกินแกงหมักผักแต่เป็ดแต่ไก่
เฮา
เรามา
เออคันผ่าต้องกินคันบ่กินแล้วมันเน่า
คะแนนผ้าน่ะกูสีแกงใส่เป็ด
แบบว่าเฮาต้องมีแนวกินแล้วเฮาจึงแกง
กูบอกดินกูดินเนาะจะงามมาลามเกลือ
ซื้อเป็ดน้ำมันไม่เท่าแก้ว
เอามาแท้
ซื้อเป็ดน้ำเท่าแก้ว
สาว
แกง
ไข่เอามาแล้ว
ถอได้พ่อใหญ่น่ะเลี้ยงยากเรา
เอามาแล้วเฮาบ่ได้แกง
กินก็เลือกกิน
สิเลี้ยงตัดเข้าปล่อย
เลี้ยงบ่ได้เลยจ้ะเราว่าอยากกินแบบแกงแบบผักใส่เป็ดแนวมันๆน่ะนะกินอยู่เตียงมันก็แซ่บแต่แกงใส่ไก่ใส่เนี่ย น้ำมันเนี่ย
เอามาก็เอาไก่เปิ้นให้
บ่ใส่เป็ดบ่แม่น
เป็ดเนี่ยบ่มักเลย
ใส่เป็ด
มันกรอบเขา
ปันกันเลย
จูบสิ
แกงใส่แนวมันๆเลย
คนนั้น
เอามาใส่
ใส่ก็ได้
ใส่ยังไง
หาปั้นมันเราเสีย
ของผู้กันใส่แต่ใส่บ่ตกอื่นก็ยังบ่ได้คือกันเลย
อื่นบ่ได้ก็
สาวจิ๋วไปการเขียดพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ใครตีสาวจิ๋ว
มาเบิ่งอาหารบ้านนาพี่น้อง
เอ้ยได้หลายอะดีอุ้ยตัวบักใหญ่นึง
เขียดโม่พี่น้องเอ้ยเขียดอีโม่มันกว่า จะซิวเสียทงขายพี่น้องเอ้ย
ตัวคือใส่น้ำมันซะ
เอามันก็ต้องซุ่มซื่นแล้ววะเฮ้ยมีน้ำมีบกแล้วอ่ะมันเป็นสัตว์เครื่องบกเครื่องน้ำ
เดี๋ยวมันตาย
แม่นแล้ว
ຂຽດອີໂມ່ພີ່ນ້ອງ ມີໂຕໃຫຍ່ໆ
ເນາະ. ເຮີ້ຍ ຄັກອີ່ຫຼີເຮີ້ຍ ເອງກະປວດ
ມື້ແລງລາວຊິເຢື້ອງອີກ ແຕ່ວ່າເອງມັນບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບ ເພາະເອງຄາເດັກນ້ອຍ. ຄັນບໍ່ຄາເດັກນ້ອຍລະໄປຖ່າຍຄລິບ
ເຢື້ອງໄດ້ນະ ໄດ້ປົ່ນໜຶ່ງ ພໍ່ເພິ່ນເຢື້ອງ. ເອີ ຮູ້ແລ້ວບາດນີ້ ໝ່ອງເຂົາເຈົ້າດຸດແມ່ນບໍ່?
ເອີ ໃສ່ໄປເລີຍ
ເຂົາເຈົ້າຫາກະດຸດ.
ມັນແປນ.
ມັນຫາກບໍ່ມີໂຄມເຮີ້ຍ
ຜູ້ດຽວລາວ
ມັນບໍ່ມີໂຄມເຖົ້າ
ຜູ້ດຽວລາວ.
ໜາວກໍຍັງໄດ້ເນາະເຮີ້ຍ ຈັບແຕ່ຊິງ່າຍໜາວ
ຄືນກໍໜາວເດ້.
ນັ້ນແຫຼະ ໜາວແຮງຮູ້ ອອກຊະ ຄັນແມ່ນຮ້ອນແຮງບໍ່ໃຫ້ເວົ້າ ບໍ່ຫ້ຳເດ້. ຈະເອ ສະບາຍດີປ້າລຸງ ໄປ ສະບາຍດີປ້າລຸງ ເລັວ ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ເພິ່ນແນມເບິ່ງກ້ອງຢ່າງດີໄດ໋. ມາແລງໄປຢາມນ້າເບຍເນາະ ນ້າເບຍນອນ. ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ອອກມາຈາກຖຽງສາວຈິ๋ວເລີຍ ໄປເອົາ ກໍໄດ້ພູດຄົວໜ້ອຍໜຶ່ງ ໜັງສາມຕອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜັງກໍໄດ້ຄົນລະສາມຊິ້ນ ອັນໜັງກໍບໍ່ຄູ່ກັນ ກໍໜ້ອຍດຽວ ມັນໂຕນ້ອຍ ໂຕໃນພູດອັນຊີ້ນກໍບໍ່ໄດ້ຫາຍຊັ້ນດອກ ມັນນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອຍດຽວນີ້. ຊິໄປໃສນະເບິ່ງ ກໍເລີຍຊິຍ່າງເມືອເຮັດໝົກໜໍ່ໄມ້ຕໍ່ພີ່ນ້ອງຈ້າ. ໄປຢາມໄທກະ ມື້ແລງກໍຊິໄປອັນ ຢາມນ້ອງນາເບຍ ລູກສາວບີ ນ້ອງສາວຈິ๋ວ ຢູ່ໂຮງໝໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຂ້ ນອນໂຮງໝໍ. ດຽວມື້ແລງຊິເຮັດໝົກໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກໍຊິເອົາໄປໃຫ້ນາເບຍກ່ອນ. ຍ່າງເມືອໄດ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງຈ້າ. ໂອເຄເດີພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ຊະກ່ອນ. ບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາຈ້າພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ເຈີກັນຄລິບໜ້າຈ້າພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.